สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อบอยแม่ยายนะคะ บัวหิมะนมข้นนะคะ เตรียมตัวไปหาเห็ดนะคะ วันนี้
ไปกันเลยครับแม่แม่
ไปกันเลยนะคะ
ครับผมถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือป่าหาเห็ดนะครับ เราก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานไหม ต้องรอติดตามนะครับผมไปกันเลยครับ
ไปกันเลยนะคะ เอาเดี๋ยวดูพ่อบอยนะคะ หาเห็ดต่อนะคะ มื้อนี้สิเซียนบ่เซียนเด้อมื้อนี้เด้อเซียนหาเห็ดมื้อนี้ สิได้พ้อเห็ดบ่มื้อนี้แม่ยายก็จะหาเห็ดนะคะ วันนี้จะ มาได้ไหมเนาะมื้อนี้เนาะนี่ค่ะอู้พ่อบอย เจอแล้วนะคะ แม่ยายเจอแล้วสองดอกอู้พ่อบอยเนี่ยเต็มเลยพ่อบอย เจ้ามาเบิ่งเจ้ามาเบิ่ง พี่บอย เจ้ามาเบิ่งลูกน้อยเต็มเลยนะแม่ เต็มเลยเต็มนึงเลยเนี่ย ปาด หนาตึบเลยนะแม่ ปื๊ดพ่อบอย เจ้ามาเบิ่งเห็ดข่อยแน่ ปาดลูกน้อยแม่ เสียตะเสียตึมเลย
พกไหวบ่วะ
ปื๊ดนี่ นี่ เบิ่งว่าเห็ดนี่ นู่นเห็ดนู่นนู่นเห็ดนู่น
ไงดี
ปาด
เอาไงดี
นี่นะคะเห็ดนะคะเห็ดผึ้งนะคะเห็ดตับเต่านะคะ ไม่ใช่แน่เบิ่งนี่โผยหนาตึบเลยโผยเนี่ย
ไม่จะเอาได้
เนี่ยสุดยอดเลย
ถ้า เอาไว้พรุ่งนี้จะหมดไหม
โอ้เอาไว้พรุ่งนี้ก็หายหมดเลยตัวโน
ครับผมงั้นเก็บเลยแม่เก็บไปเลย
เอาพ่อไว้เก็บเลยเก็บใส่ถุงยางเด้อพ่อไว้ นี่นะคะแม่ยายก็เก็บเห็ดได้นะคะ เยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าเอาไว้นะคะก็จะแบบ ก็ ควานช้างนะคะก็จะมาหานะคะแม่ยายต้องเก็บไปนะคะแต่อันเล็กๆนะคะแม่ยายก็ เอาไอ้ใบใหม่ปกไว้จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ยายก็สิมาอีกจาน นี่ค่ะดูนะคะเยอะเลย เดี๋ยวแม่ยายก็จะ เดินหาต่อนะคะ พ่อให้ได้แกงหนึ่งจ้ามันนะคะตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เลยนะคะ พ่อบอยได้ไหมพ่อบอย
โอ้วันนี้ไม่ได้เลยครับวันนี้เดินมาตั้งไกลนะครับวันนี้ เป็นวันที่พ่อไหวไม่โชคไม่หมานเลย
พ่อบอยไม่หมานนะคะวันนี้
หายังไงก็ไม่เจอครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่อื่นก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ
ไปเข้าป่าหาเห็ดนะคะ วันนี้บัวหิมะมาด้วยนะคะบัวหิมะโอ้ยบัวหิมะบอกว่าหอนแห้งเหรออาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ไปแล้วนะคะเด็กๆแต่นมข้นนะคะยังไม่เจอนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะร้อนอบอ้าวมากนะคะวันนี้ ร้อนที่สุดเลยแม่ยายก็เข้าป่าหาเห็ดนะคะ ป่าที่3นะคะตอนนี้ก็กำลังหานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงป่า ที่พ่อบอยหานะคะ ไม่รู้ว่าพ่อบอยเรียกอะไรนะคะ เอิญอีหยังน้อนี่
มาดู
มาดูมาดู
ใช่เห็ดหรือเปล่า
พาดพ่อบอยได้อีหยัง พ่อบอยเอิญหยัง
ทำไมดอกเหลืองอ่ะ
จอบเบิ่งหยัง เฮ้ เฮ็ดหยังพ่อบอย เฮ็ดผึ่งเหลืองบ่
ดอกพึ่งเหลืองหรือเปล่า
ฮะ
เอาเลยเนาะ
เอาก็เอาตัว เฮ็ดหยังเฮ็ดผึ่งเหลือง
โอ้เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเหลือง
โอ้เห็ดผึ้งเหลืองนะคะพ่อบอยได้นะคะ ในจักดอกพ่อบอย
กำลังเลยดอกเดียวกำลังมัน
ปาดกำลังหมาน พ่อบอยบอกว่ากำลังหมานกำลังได้เฮ็ดดอกหนึ่งจ้า เบิ่งไปพุ่นแล้ว
หาไปเรื่อยๆครับ
ย่างไปพุ่นแล้ว ได้จักดอกอีกน้อนี่ย่างไปทางพุ่นย่างเขาไปในป่ายัง บ่ เดี๋ยวแม่ยายสิย่างเขาไปในป่าก่อน แม่ยายก็มาที่รถแล้วนะคะ หลังจากไปเจอพ่อบอยนะคะ อยู่ที่กลางป่านะคะพ่อบอยได้เห็ดหนึ่งดอกนะคะแม่ใหญ่ก็เดินมาหารถเลยนะคะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนอบอ้าวมากนะคะ เหมือนแบบท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ เหมือนฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ แม่ใหญ่ก็ เดินมากับนมข้นนะคะ บัวหิมะด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอพ่อบอยนะคะ ได้เห็ดก็นิดหน่อยนะคะ วันนี้ พ่อได้แกงอยู่จ้ามัน นี่จ้ะ ดูนะคะ เห็ดนะคะ เห็ดผึ้ง กำลังแซ่บๆเลยจ้า ดึง ตะปุตะปิเลย เบิ่งอันลูกเห็ดจ้านี่ลูกเห็ดก็มี ลูกเห็ดน้อยเลย ดอกน้อยๆจ้าแม่ยายกระถมใบน้ำจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวแม่ยายก็สิมาเอาจ้าพรุ่งนี้ อีก2 วันนะคะแม่ใหญ่ก็จะมาเอานะคะ เห็ดตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใหญ่ขึ้น เบิ่งเห็ดไม่ได้เด้อ ดอกใหญ่ใหญ่ เบิ่งเห็ดพอไว้ได้จ้าเห็ดอัน สีเหลืองจ้านี่ เห็ดผึ้งเหลืองนะคะ เห็ดผึ้ง โอ้ยหอนแห้ง เบิ่งน้องหมาจ้า น้องหมาแล่นไปแล่นมา แล่นลงแต่น้ำจ้า เบิ่ง หอนแล้วมานอนอยู่บนรถแล้ว ทางพุ่นก็ นมข้นก็มีจ้ะนมข้นก็อยู่ข้างหลังแม่ยายจ้ะ เพราะว่าฮ้อนแห้ง ไหนนมข้นโอ้นมข้น นมข้นบอกว่าพักผ่อนก่อนเมื่อยแล้ว แล่นไปก็ไม่ได้เมื่อยแล้ว นอนลงแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ เข้าป่าหาเห็ดรอบที่3รอบที่4แล้วนะคะ แต่ยังไม่เจอเห็ดเลยนะคะ ยังบ่ทันได้เห็ดสักดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวแนมหาก่อนทั้งพี่ พอไว้ได้เห็ดบ่น้อพอไว้ บ่แม่นได้เห็ดหลายบ่เอามาบ่ได้บ่นี่ พอไว้ เอา เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะคะ แต่พ่อไหวไม่เห็นเลย นี่ค่ะ พ่อไหว เจ้าได้อิหยังมา ปาดพ่อไหวได้ตะขอนะคะด้ามตะขอมา โอ้ย เจ้าไม่ได้เห็ดสักดอกนะ โอ้ยเจ้าไปหาหัวไสนี่เจ้าคือบ่เห็นมา
โอ้อม อยากหามันได้
ปาดได้ด้ามตะขอมาจ้ะ
แต่ไม่ได้ครับแม่ๆนะครับผม
เบิ่งแม่ๆจ้าได้แต่ด้ามตะขอมาสู่แม่ใหญ่บ่ได้เลยจ้ะ ได้ด้ามตะขอมาแล้ว
ก็ อีกสัก 2-3 วันนะครับ ค่อยมาใหม่นะครับผม
อีก2-3 วันค่อยมาใหม่นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะคะ
ครับผม เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยสวัสดีครับแม่ๆนะครับ